สบาย สวัสดีครับสวัสดีพบกับผมอีกแล้วครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับผมสีชาแนลสายจกครับ วันนี้บ่อโหดครับผม น้ำเต็มพี่น้อง วันนี้เราใช้ มาร์คที SK200 ครับ ยังอยู่กับทีมงานกฤษณะเช่นเดิมเช่นเคยครับผม นี่ครับพ่อแก บักเมียงบักเมียงโอ้ยไม่ไหวครับ พี่แอด เสียปอเสียปอ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นเย็น ไม่ไหวครับไม่ไหว
โอนแล้ว
เออ ว้า ถอยยาวถอยกันถอยถอย ถอยยาวเลยถอยไปก่อนหน่อย มันมีจังหวะส่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาหาจังหวะดันให้
รถไหลมันแรงอ่ะ
โอ้ย175ฮะ
ตะโกนกับว่าแรงนะ รถมันได้แรงเลย
คนประทับใจเติมไป สบาย นี่ครับ น้ำอย่างเต็ม พี่น้องเอ้ย จะนุยจะนุย อ้าว ปลาหำอีเขียวน้อย165สิไหววะ ไปไป เขียวน้อยเราจะไหวไหม
น้ำ แล้วเจ้าตีว่องไม่ได้เจ้าไปออกให้หน่อยนะ
มัน ทางคุณนี้จะไปไง แม่นบอก ไอ้นัดค่อยท่องมาไปเลยนี่
น้อยๆไปเกียรติได้แล้วที่นั่น
แมคโครทำสีใหม่เพิ่งเสร็จครับ เจ้านัดเด็กคนขับทำสีเอง ครับได้ต้องเฮ็ดได้ละพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวได้ ไหววะ สบายสบายครับผม โอ้ยเกือบสบาย เฮ้ ผมเป็นเจ้านั่นแหละครับไปช่วย ยังสิขึ้นได้ แต่นัดกระเสียวตัวว่ารอดหรอกครับผมเบิ้งอยู่เลยนี่ มันจิตหลอนจมอยู่ ได้บวกน้ำหลายๆเลย สบายมากสบายมาก ยังน่วมอยู่ครับ เติมนัด ครับผม คลิปนี้จบไปซ้ำนี้ก่อนครับฝากกดไลค์ Subscribe ให้ผมนำด้วยครับ สวัสดีครับ